สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อ มาเลาะดูเห็ดจ้าทุกคน <laughs> เอ้าทำที่มัดผมร่วงตรงไหนเนาะเนี่ย <laughs> เออเราออกแล้ว แล้วออกแล้วโอเค ทุกคนไปจ้าเลาะดูเห็ดจ้าตามสาวสุรินทร์ไป นู่นทุกคน
มามาตามมา
<laughs> โอ้ยขึ้นเนินเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลาะดูเห็ดทุกคนไปจ้ะ ร่มรื่น มากเลย ใส่หมวกก่อนเด้อจ้ะทุกคนอากาศเย็นจ้ะ โอ้ยเนี่ยตำแย ตำแยป่า
ป่าที่มีเห็ดผึ้งทองเยอะนะพี่นะ สีเหลืองเต็มเลยนะ
อุ้ยมันเป็นเนินอย่างนี้เราจะเก็บยังไง
ไม่แถวนี้ยังเดินไปอีกจ้ะ
โอเค ทุกคนหนุนเป็นเหวจ้ะทุกคน หุบเหวเด้อทุกคนหนุน โอ้
นี่มันดูเหมือนจะมีผัก
ผักอะไรเอ่ย
ไอ้ที่มันงองอเขาเรียกอะไรผักกูด
โอ้ผักกูดนี้
มันเหมือนจะมีเนาะ
โอ้เนาะ
พี่มาดูต้นต้นผักกูดหรือเปล่าน่ะน่ะน่ะ
โอ้ยมันใช่ด้วยนั่น
ใช่ไหม
ไปดูไหม
ไปเฮ้ยเราจะขึ้นได้ไหม
โอ้ได้เดี๋ยวหาทางลง
ไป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 
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นเหมือนเราจะเห็น
มันเหมือนยอดผักกูดมันใช่บ่เนาะ
ผักกูด โอเคโอเคโอเคไป
ไปตามไป
หาทางลงหาทางลง อุ้ย
เอาไม้ไป
<laughs> ใจเย็นเย็น <laughs> เฮ้ยใจเย็นเย็น
พี่เอาไม้ไปด้วยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวดึงรองเท้าดีก่อนรองเท้าหลุด
เด้อตามมา
ไปไปเดี๋ยวตามไป
เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเหมือน
อุ้ยเยอะเลย ทุกคนเจอดงผักกูดแล้วจ้ะ นุ่นทุกคนด้านนี้ด้านบนจ้ะทุกคน โอ้ยรองเท้ามันไม่ดีเดี๋ยว ใช่ไหม ทุกคนเราจะเลาะเชิงเขาลงไปเด้อนี่ทุกคน เห็นไหม โอ้นี่มีทางลง มันชันนะทุกคนค่อยๆลงนะนี่ อู้ผักกูด โอ้ไปไปไปดูไปดูเดี๋ยวพี่ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดู ทุกคนทุกคนไป นี่ ไปทุกคนค่อยๆลง ไปได้ไปได้ ไปไม่ได้ก็กิ้งลงไปแหละวะ <laughs> ใส่ผ้าใบด้วยเด้อวันนี้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะกิ้งลง ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่เหมือน
อะไรล่ะ <laughs> พี่น้องดูนุ่น โอ้ยเอาข่อยลงไปแน่ <laughs> เอาข่อยลงไปแน่
พี่ทำไมมันมีหัวนะ
โอ้ยหอมป่าเก็บเก็บ
จริงมา
เก็บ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 
เฮ้ย
<laughs> ทุกคนเลย
ฮะไม่เห็นมีกลิ่นเลย
ดูดีๆดูดีๆ
ดอกไม้มั้ง
ดูดีๆ ทุกคนนู่นเบิ้งนี่โอ้ยนุ่นใช่เลยนุ่นทุกคน เจอผักกูด ใช่ใช่ใช่ โอ้ยทุกคนเลย ผจญภัยอีกแล้วเด้อสาวสุรินทร์พาข่อยไปใส่น้อนี่ <laughs> ทุกคน
โอ้เนาะ
แม่
หนวกแล้วให้เอาไม้ หักหัก
ไม่ได้เอาไม้สต๊อกมามีสต๊อกอยู่
เออ
สไลด์ลงไปได้ได้ได้ไหมนี่ฮะ อึ๊บ <laughs> เอ้ยทุกคน ถึงแล้ว
ไม่ใช่หรอกหนูว่า
นอนทุกคน ไหนไหนไหน
เนี่ย ดอกไม้หรือเปล่าคุณพี่
ดมดูดมดู
ดมแล้วอ่ะไม่มีกลิ่นอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนี่คือ นี่ค่ะทุกคน เป็นหัวแบบนี้เราเอาไปกำหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอันนี้อันนี้ผักกูดไหมเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้
ใบเฟิร์นป่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน ใบมันห่างกันหรือเปล่า
ใบเฟิร์นเนาะ
ผักกูดนะเนี่ย
มันมีขนน่ะคุณพี่
ใช่ไหม ใบเฟิร์นเหรอ ถ้าผักกูดมันก็จะใบติดติดติดกันแล้วก็ไม่มีขนเนาะ
อือฮึ
มันไม่มีหน่อเล็กๆเนาะมีแต่หน่อใหญ่
มันจะมีงองอมันโค้งอ่ะเนาะ
ถ่ายใกล้ๆก่อน โอ้ถ้าแบบนี้เฟิร์นนี่อันนี้เฟิร์นนี่ฟานเขาเรียกฟานกินไม่ได้จ้ะอันนี้ ทุกคนมีน้ำไหลลงมาจากเขาเด้อนี่ ถ้าน้ำป่ามาแล้วก็ตัวใครตัวมันเด้อ <laughs> อ๋อนี่ทุกคน ฟานจ้ะฟานจ้ะไม่ใช่ นี่ฟาน เป็นเฟิร์นนี่กินไม่ได้จ้ะอันนี้ไม่ใช่ผักกูดหรอกเด้อ พี่น้องสาวสุรินทร์หลอกแล้วจ้ะโดนสาวสุรินทร์หลอกลงมา มันไม่ใช่เด้อจ้ะทุกคน มันเป็น ฟานนะคะ ทุกคน นี่ฟาน ไม่ใช่ผักกูดหรอกเด้อนี่จ้ะทุกคนเป็นเป็นใบเฟิร์นอ่ะพี่น้องนี่กินไม่ได้แต่ชนิดนี้กินไม่ได้มีขนนี่ทุกคนเห็นไหม ใบมันห่างอย่างนี้ไม่ได้จ้ะต้องใบ ใบชิดๆกันจ้ะ นี่อันนี้กินไม่ได้เด้อทุกคน โอเค มันไม่ใช่ผักกูดดอก น้องละ บอเป็นเฟิร์น ทุกคนดู พาเลาะป่าเด้อจ้ะพี่น้อง เลาะป่าดูหาเห็ดพี่น้องหาเห็ด ทุกคน จ้าไป ไปไปขึ้นไป ไม่มีอะไรแล้วเนาะเจ้านี้เนาะ มีแต่เฟิร์นไม่มีผักกูด มีแต่เฟิร์นจ้าหนุนเฟิร์นเต็มเลย พี่น้องป่าเฟิร์นด้วยจ้าหนุนเฟิร์น เต็มเลยโอ้ยนึกว่าเจอดงผักกูดดีใจหมด พี่น้องเอ้ย ดีใจกิ้งลงเขามาดูพี่น้องเจอเฟิร์นจ้ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผักกูดเด้อ <laughs> ดู โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อยากเห็นเนาะอยากเห็นเป็นบุญตาจ้ะผักกูดเป็นยังไงจ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง เฟิร์นทั้งนั้นเลยจ้ะ เต็มเลยมีแต่เฟิร์นจ้ะทุกคนเป็นป่าอยู่นี่จ้ะ ไปทุกคนขึ้นเขาไป จ้าไปไปเลยไปเลย ไปพี่น้อง ขึ้นได้ขึ้นได้ ไปไปจ้ะขึ้นได้อยู่ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ไม่มีอะไรให้เก็บนะจ๊ะ เนินมัน เขามันเอียงแบบนี้แต่ว่ามันสามารถขึ้นได้ แล้วต้องค่อยๆเดินจ้ะทุกคน จะเดินขึ้นฝั่งนี้เด้อ
ขึ้นยากนะ
เดี๋ยว
ไปไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นทางนี้ ค่อยๆอ้อมขึ้นไปเดินเฉลียงเฉลียง ปึ๊บ ทุกคน
พี่มาทางนี้พี่
เดี๋ยวพี่เดินนี่พี่เดินนี่พี่เดินนี่
อ๋อโอเค
ได้ได้
อืมใช่อย่างนั้นแหละ
ปึ๊บ นี่คือการปีนเขาโดยที่ไม่มีอุปกรณ์
อ่ะ
อิว
เอา
อิว
เอา
เกาะต้นไม้ไว้ <laughs> ทุกคน
เอาเพื่อนๆดูพี่ฝน พี่ฝนปีนเขา ปีนเขาของแท้เลยหลังจากวันนี้
ปีนเขาถือที่มือหนึ่งมือหนึ่งถือกล้องทุกคน
อะไรนะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ปีนเขา
โอ้ยเนาะสาวสุรินทร์เลย
มือหนึ่งถือกล้อง
โกหกกันว่ามี
มือหนึ่งถือผัก
บอกกันว่ามีผักกูดรีบลง กิ้งลงมาเลย ตอนขึ้นปะนี่แม่ปะนี่ คอยจะไปทางไหนเนาะปะนี่พี่น้อง
ขึ้นมา
ซอยซอยเน่ พี่น้องซอยคอยเน่
ขึ้นดูเพื่อนๆนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวสุรินทร์เอ้ยเนาะพาพี่มาทำอะไร ทุกคน
โอ้ระวังระวังระวัง ระวังระวัง มา เอาพี่พี่
แม่
เฮ้ยระวังระวัง
มันใช่ไหมมันใช่ไหม มันใช่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
เออ เออทุกคนดู
ชันมาก
มันชันขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นกีฬาด้วยนะมาขึ้นเขา ทุกคน เฟิร์นเต็มเลยพี่น้อง เอ้ย เห็นไหม
มอสมอส
เฟิร์น อืมเออไอ้นี่
เห็ดขึ้นดำนี่เลยจ้ะพี่เห็ดพึ่งทองเห็ดเห็ดขึ้นดำนี่เลยจ้ะ
เออ เหรอ โอ้ยเนาะมันได้ยังไงเนาะ
เนี่ยหนูปีนขึ้นมาเก็บอย่างนี้เลยเห็ดพึ่งทองคือถ้าพี่ส่องกล้องไปนะทองเต็มนี่เลยจ้ะ
เหรอ อ๋อ เหรอ
ใช่
คนบ้านเขามากินไหมเก็บไหม
เขาเก็บจากคนแก่เขาก็เดินมาเก็บจ้ะ
อ๋อทุกคนนี่
มี มีเห็ดมาลอนเนอร์เห็ดพึ่งทอง มีหลายชนิดป่าเนี้ย
อือฮึ โอ้นี่ใกล้ๆเลยเนาะ
ก็ขึ้นเนี่ยเก็บตอนนี้เลยจ้ะตามข้างถนนเลย
โอ้นี่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาเก็บจ้ะนี่ มาดูสถานที่ ดูที่เก็บเห็ดเด้อพี่น้องนี่ใกล้ๆบ้าน
ใช่
ไม่ใช่มันเริ่มออกแล้วนี่เนาะ
มันอาจจะมีเห็ดที่อีก ที่ขึ้นนานเดือนนี้มันก็คงจะมีมั้งพี่หนูเห็นเขาเก็บอยู่นะ
เห็ดโมเรลอะไรน่ะเนาะ
เออเห็นเขาเก็บอยู่แต่
มันออกไหมฮะ ดูสิเนาะ
มันก็เป็นหน้ามันอะนะแต่หนูไม่เคยเห็นแถวนี้ไงเราต้องหา
ดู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  ดูดู
ต้องหานะคุณพี่
ดูเนาะฟ้าเนาะงามเลยไอ้มอสเนาะ
อืม เออแต่ถ้าเกิดหน้าหน้ามันอะมอสนี่เขียวแบบ
ดูสิ
มอสจะสวยมาก
มันกำลังเขียวแล้วกำลังเริ่ม
อืม
ทุกคน บรรยากาศสวยงามมากเลย
อืม เยอะเห็ดมะร้นเลยเห็ดผึ้งหวาน
อืม
เห็ดผึ้งทอง เห็ดโลด
เห็นเขาเก็บมอเร็วเอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะเนาะเผื่อมันจะขึ้นแล้วแต่ว่าไม่เห็นแถวนี้ไม่มีเนาะ มันจะอยู่แบบที่ลุ่มๆมีป่าเนาะ
ใช่หนูเห็นเขาเก็บกันเยอะนะ
อู้น่ะกระเทียมก็มี
ไหน
เนี่ย
เอาฮ่ากระเทียมป่าเพื่อนจ๋า โอ้ยป่านี้ต้องเห็นเนี่ยแหละ
อ่ะทุกคนกระเทียมมีจ้ะทุกคนกระเทียมป่า
โอ้ยใบกำลังอ่อนเลยพี่เอ้ย
เออน่ะเอาเก็บไหม
เฮ้ยเนาะ
เอาไปเก็บสักสามสักกำหนึ่งเอาเอาพี่ถ่ายวิดีโอเอาเก็บเก็บ
เอาเก็บสักกำหนึ่งสิ
เก็บกำหนึ่งเอาไปทำต้มจืดนะ
มามา
สวยงาม
เอาฝนลงนี่ เพื่อนจ๋าเจอกระเทียมจ้ะ กระเทียมป่าเจอหลังบ้าน ไม่ใช่ว่าจะเจอไอ้
ไปพี่น้องฝนลงเม็ดได้จ้ะ
ปูด
โอ้ย ปีนเขาพี่น้องเอ้ยได้เหงื่อเลย <laughs> นู่น มอสเขียวงาม โอ้ยเนาะป่ามันน่าอยู่เนาะ
แล้วพี่เดินคนเดียวได้ไม่ต้องกลัวเด้อ
เออ
คนแก่เขาก็เดินกันนะ
แถวเนี้ยเนาะ
อืม
ก็เจอแต่หมูป่าวิ่งไม่ทัน
อืมอืมมันมีนะแต่หนูก็ไม่เคยเห็นมันสักทีอ่ะ
อืม เราจะวิ่งมันไม่ทันมัน ทุกคนเขียว จะจะไปถึงไหนกัน
ไปอีก
เนาะ
เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อยแต่ว่าฝนตกไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่พี่กลัว
ทางร่มไหม
อืม
อ๋อเขานู้นเหรอหลังบ้านเหรอ
ใช่
โอเคไปไปไป
<laughs> แต่มันจะขึ้นอีกนะ
เออ
มันขึ้นแล้วมันก็จะไปอย่างนี้นะอืม
เออไปไปไม่เป็นไร ดู ความอุดมสมบูรณ์
เนี่ยพี่พี่มาดูดิเนี่ย
โอ้ยทุกคน
เนี่ยพี่
โอ้ย
เนี่ยพี่ดูดิจับดินะนะ
เนาะโอ้นี่เห็ดมันจะออกตามนี้แหละเนาะ
นะนะนั่นน่ะ อืม
นี่ดู สวยงามมากเลย เห็นไหม สวยงามมาก นี่เนาะป่าเขาเรียกว่าป่า Thüringen เนาะ
เนี่ยผักแว่นบัก
เออผักแว่นนี่
<laughs>
กินได้นี่
นี่จริงเหรอ
อืม ผักแว่นกินได้ นี่ งามมาก โมส ที่นี่เขาเรียกโมสเนาะ ใช่ไหม บ้านเราเรียกมอสที่นี่เรียกมูส
เดินมาเฉยๆเดินไปเดินมา มาเจอผักแว่นจ้ะเพื่อนๆโอ้โหนี่ นี่จ้า ผักแว่น เหมือนผักแว่นบ้านเราเลยอ่ะ เนาะ
ไปทุกคนฝนลงเม็ด แต่ว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวก็แดดเนาะ นั่นแดดมาแล้วทุกคนเห็นไหม ที่นี่เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดจ้ะไม่ต้องกลัวจ้ะ อากาศเย็นสบาย เย็นสบายเลยนะจ๊ะ ลมแรงมาก ทุกคน เดินไปเรื่อยๆโอ้ตัวนี้สวยมากเลยทุกคน ดู มอสเขียวๆเลยพี่น้องจ๋านุ่ม เห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหม เห็ดออกแถวนี้อย่าเดี๋ยวพามาเก็บเนาะทุกคนเนาะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆฝนมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็แดดนะทุกคน ทุกคน เดินบนเขา กับน้องสาวสุรินทร์นะจ้านู่นสาวสุรินทร์อยู่นู่น เดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อน ทุกคนโอ้ สวยงาม เดี๋ยวดูตรงนี้โหทุกคนสวยมาก โอ้โห ทุกคน มูสเต็มเลย สวยงามมากเลย นุ่นหุบเขาทุกคน หุบเหวนุ่นทุกคนเอ้ย โอ้เจอแต่ มีทางไปทางนี้มีผักกูดเต็มเลยไหมผักกูดไหมนั่นโอ้ใบเฟิร์นทุกคน นุ่นทุกคน เฟิร์นเต็มเลยจ้ะแต่ไม่มีผักกูดจ้ะทุกคน ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อนเด้อ ทุกคนนี่มุมนี้น้ำไหลลง ทุกคน ใบเฟิร์นจะเป็นเขาเลยเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ พี่น้อง พี่น้องป้องปลายจ้ะไปจ้ะ พี่น้องเห็นไหมน่ะ อยู่นี่ อยู่นี่จ้า ทุกคน เฟิร์นจะเฟิร์นไม่ใช่ ไม่ใช่ผักกูด พี่มาดูเฟิร์น เต็มเขาเลยนี่ว้าว เต็มเลยจ้ะ ไม่ใช่จ้ะ เต็มเขาเลยเนาะน่าจะเป็นผักกูดเนาะดูว้าว งามเยอะไปถึงนู่นเลยเป็นป่าเลย นั่นจ้ะ แต่เขาเริ่มแก่แล้ว แต่ที่เราเจอ ถ้าใบห่างๆน่ะจะเป็นเฟิร์นแต่ถ้าใบติดกันน่ะจะเป็น เป็นผักกูดเนี่ย มันมีสองแบบนะเนี่ยดูนะ อันนี้ใบชนกันเนี่ย แต่มันก็มีขนอยู่ดีเนาะ อืม อันนี้ใบห่างๆน่ะอันนี้ใบชนกัน แต่เขาบอกว่าถ้าชนกันเนี่ยจะเป็นผักกูดแต่ทำไมมันมีขนล่ะ อือฮึ นู่นงามเนาะหนูเนาะ เต็มเลย ปีนเขาเด้อทุกคนเอ้ย มาหาดงผักกูดไม่มีจะเจอแต่เฟิร์นจ้ะทุกคนหนุนเต็มเลยข้างล่างทุกคน ทุกคนดูนี่อย่างสวยทุกคน มอสสวยงามมาก แต่นี่มอสเยอะเพราะว่า ป่ามันสวยแต่ทุกคนป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ขึ้นมาดีกว่าโอ้หนุนหกเหว น้ำไหลลงไปนู่น เราจะได้มาเก็บเห็ด ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนถึงกลางเขายัง ยังไม่ถึงกลางเขาเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> สดชื่น <laughs> สดชื่นหนาวเย็นสบาย <laughs> เดี๋ยวพักดื่มน้ำก่อนนิดนึง